อีกสองเดือน
เนี่ยเดี๋ยวสองคนผู้หญิงกับผู้ชายที่มันนั่งร้าน
ไม่ให้ขายหรอกไม่ให้ขาย ถ้าญาติเราเอาเลยไหนดำแดงแดงนะเขาเห็นไหมคนค้าขายเขาเห็นตรงเรามีคนมาถามซื้อไงแต่ว่ามันไม่มีคนขายขายทิ้งหมด
ให้มันมาขายให้แล้วมันทำร้านดีๆให้ร้านมันขายไม่ดีกว่า
เออขายละน่าจะไปขายได้เงิน
เปิดประตู
คิดอะไรมากเลย
เดี๋ยวสิพอฉีดแป๊บ
เจริญพร
คนที่ฉีดตาย
เฮ้ย
คนที่ฉีดตายคนฟังข่าวคนฉีด
เฮ้ย พูดคนตายตายพูด พูดส่งเสริมหน่อย
เป็นไรตายเลยไม่อยู่นานผมอยากตาย
เยอะแยะเลยเนี่ย
ข้าวเหนียวไหมลูก
เออเดี๋ยว
เขามาเมื่อวานนี่เองเขามาหาย่าเขาเมื่อวานนี่เอง
ทำต่างวัดเหรอ
ทำในกรุงเทพนี่แหละแต่
กลับเย็น
นี่ยำปลาดุกฟูป้า
ผัดไทยข้าวคุกอยู่ไหน
ผัดไทย
เออผัดไทยปากซอยหนึ่งอร่อย
เอาคืนไม่ใช่แล้วมีอย่างอื่นป่ะ
โอ้โห อร่อยเนี่ยเจ้าเนี่ยปากซอย
ตกลงไม่มีอย่างอื่นนะ
เออ
เฮ้ยตกลงมาเอาจริงเหรอ
เอา
เอาดิ
อ่า
ดำ
ไม่ได้เปิด
ถ่ายแล้วก็ส่งไปให้นีดูหน่อยนีมันไม่ได้มา
เข้าเสาให้ไปเสร็จตู้เย็นก่อน
แม่
ไปเมืองการ
ถามว่าจะไปไหม
กูไม่ได้ถามมึงนะ
อ๋อเขาถามว่าจะไปตรงอะไรติดขนเตียงไปเหรอ
อันนี้ไปไปซื้อไหน
ของเขาของเขาเลย
ตรงลงตกลงนอนมีเดี๋ยว
เตียง
ก็คือเข้าไป
เขาเขาเยี่ยมสองห้อง
ถ้าเกิดบอกป้าบอกไปมา
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อาตา
อ่าตบมือหน่อยขอ
ตัดนี่เหรอ
จับมือ
ตัดเหมือนเลื่อยนะแม่ทำเหมือนเลื่อยมันจะไม่ได้ไม่แข็ง
ลงไป
ยังไง
ไม่ต้องไป
แม่ถามว่า
แม่ก็ไม่มีแรงนะ
ไม่มีแรงมันแข็งแม่
มันแข็ง
อ่าพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวให้เล็กตัดให้
เล็กตัดให้ก็ได้นะ
มันแข็งมันเป็นไอติม
เออเล็กตัดให้ถูกคนละ
นี่ ปลาเล็กอะถูกต้องแล้ว เพราะว่า
ใช่
เคยขาย
อ่าเบอร์เบอร์เบอร์เกอรี่
ทุเรียนลูกใหญ่แค่ไหน โอ้โหหนามเต็มเลยแกผ่าให้กิน
อ่านี่เบเกอรี่
ปักอ่ะ
ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคของ
ตัวจริง
ไม่มีอะไรลูก
เรื่องกิน
กินนะ
เรื่องกินเรื่องกิน
ทุเรียนนี่ผมไม่เคยปอกเลยนะพี่แมวผม
อะไร
พี่นั่ง
ทำไม่เป็นเลยนะ
ไม่ลูกสอนั่งดู
ดีไหมดี
เออเออ
นั่งดูตาปิบๆเลยใช่ไหม
ไหมดีไหม ดีไหม
งงเออ
ให้ใครชิ้นแรก
แม่สิของแม่
อ้าวแม่ อ่า
โอ้โห ถ้าได้มีดอันนึงเลยโอ้โห
นอ
ผลไม้เตรียมโต๊ะ
อ่ะช้อน
ช้อน
เนี่ยแกมี
ช้อน
อ่าช้อนมีป่ะน่ะ
ความสุขมากเลย
นั่งดูตาปิบๆเลยนะ
ช้อนเล็กๆอ่ะช้อนเล็กๆมีป่ะช้อนเล็ก
ตายเลยกิน
มันมีช้อนใหญ่แล้วป้า
นั่งรอกินอย่างเดียวอย่างเดียวถ้าไม่ปอกให้ผมผมก็ไม่กินนะนะ
ๆอ่าช้อน
ผมยอมยอมอดนะไม่กินครับ
ผมผมไม่มีความสามารถ
อ่า มันหนามขนาดนั้นเอ้าเขาบอก
อาจารย์มา
อ๋อเดี๋ยวมันจะลายไปเรื่อยๆเห
ธรรมดา
จานมา
รอป้า
นั่นน่ะ
สอ
จานกระดาษ
มันจะละลายไปเรื่อยๆใช่ไหมป้า
ใช่ถ้า
อ่า
ได้
ถ้าไม่
กินเหมือนไอติมเลยอ่ะ
นั่นนะต้องกิน ต้องกิน
อ่าไป
เอาให้เฮียเอาให้เฮีย
เฮ้ยต้องตั้งดิอย่าตะแคงดิไม่ตั้งอ่ะ
ลูกสาวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบมมันไปกินยาแบมรู้สึกตัว
วางวาง
แบมมันก็
บุญอีกแล้ว
ตั้งดิ
จะล้ม
อ่าตั้ง
เค้กอ่ะเออวางตั้งอย่าตะแคง
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ตู้เย็นให้เขาได้ กินเลยกินกันเลย
ตั้งมันตั้งยาก
แล้วเดี๋ยวไปแช่เย็นเลย
เออ ตั้ง
เออเดี๋ยวเอาไปแช่เย็นอ๋อแบมเดี๋ยวแช่เย็นเอาไก่เอาแจกกินให้
ตั้งงั้นอ่ะ เออ เค้กอ่ะ
มันดูดมีด
หมดก่อน
เออ ต้องตั้งอย่างนั้น
ไป อ่ะ
เอาไปให้แบมก่อน
อายุ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ของแบมมันสุดท้ายก็อันหลังก็ได้ เอาให้ทุกคนกินให้หมด
ไปทั้งไอ้นี่เลยใช่ไหม
เออของแบมเลยที่เหลือไปใส่ตู้เย็น
จ้า
อ่าแล้วของคุณยาย
กินไหมอ่ะดูเหรอโอ้โห
โอ้โห
อ่า
แม่ง่วงแล้ว
มาส่งมาทางนี้ ให้ใครเอาในลุงเล็กนะเล็กไม่กินนี่ไม่
มันอิ่ม มันอิ่มกินสัก
กินเหล้ากัน
เอา
กินสักคำ
เธอแน่
กินสักคำกินสักคำบอกแม่กินเผื่อแล้วนะ
อ้า วอ้าวอ้าว
บอกบอกแม่กินเผื่อแล้วนะบอกงี้
อ่า ทางนี้แหละสองคนนอกนั้นเขายังไม่เขาไม่กินกัน
เอาอีกเปล่า ไม่เอาแล้วปลาเล็กเอา
สอง
ครับ
ไอแบมมาสักชิ้นนะ
อร่อยไหมแม่
อร่อยไหมแม่ตอบหน่อย
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อ่ะ
อร่อยไหม
กินเหรอ
เอาอีกเปล่าใส่อีกเปล่า
ของน้องแบมอ่ะ ของน้องแบมของน้องแบม
เป็นยัง
เริ่มรู้ฮะ
อัลมอนด์อัลมอนด์
เอากินกันสิ
มันมีหวานมีเค็มอะไรบ้างไหม
มันหวานอร่อย
อร่อย อร่อย
อร่อย ตัวเล็กเลยตัดบาง
ไม่เป็นไร เอาของแบมเนี่ย
พอแล้ว
อ่ะเอาใหญ่ๆก็ได้
เย็นไหม
หรือจะเอาวันนี้น้องแบมอ่ะ
เออ เอาอันใหญ่นุ่นไป
อืม
เอาไป
เลย
เอาไป เอาไปแต่ตู้เย็น เอากล่องไปด้วยเปล่า
ไม่ต้องแล้วกล่องมันแบะแล้ว
เปิดดวงนั่นน่ะเบิร์นมันเปิดได้ไหม
เปิดแล้วไม่ติดพัดอ่ะพลาดเลย.
อ้าว